คลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าทำไม Bitcoin ราคาที่ผ่านมามีโอกาสจะเป็นหลุมสูงมากๆนะครับเพราะว่าล่าสุด S&P พัมขึ้นมา 9 วันติดต่อกันนะครับรวมถึงกฎหมายต่างๆที่เป็นสิ่งที่ดีกับ Stablecoin กำลังจะมาแล้วนะครับแล้วก็บริษัทอย่าง Visa Mastercard ก็ตบเท้าเข้ามาในแวดวงคริปโตแล้วนะฮะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือปริมาณเงินตอนนี้พัม all time high ไปแล้วฮะ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเคก่อนที่ไปดูกันฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย โอเคก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวขอเริ่มต้นที่ภาพโดยรวมในตลาดกันสักหน่อยนะครับ time frame week ที่ผ่านมาถือว่าไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เนาะหลายๆเหรียญแดงๆกันอยู่นะครับแต่ก็มีหลายๆเหรียญที่เขียวแต่ก็แดงกันเยอะกว่าแหละนะเพื่อนๆนะบิตคอยก็อยู่ที่ 96,000 นะครับนะสัปดาห์ที่ผ่านมาขึ้นมาเพียง 1.8% เท่านั้นก็เลยได้ส่งผลให้เอาคอยหลายๆตัวแดงกันไป ตามที่เห็นนะครับนะเดี๋ยวต้องรอดูนะว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นสัปดาห์ที่ดีหรือเปล่าหรือว่าเสาร์ที่นี้จะมีการพัมหรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูนะฮะทีนี้เรื่องแรกนะครับขอเริ่มต้นที่ MetaMask กันก่อนนะครับล่าสุดเปิดในเรื่องของ Self Custody Crypto Card นะฮะกับทาง MetaMask น่าสนใจเหมือนกันนะเพื่อนๆที่จะเป็นบัตร Mastercard ที่ตัดเงิน จาก MetaMask ที่เป็น Self Custody นะฮะอันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ผมเห็นเหมือนกันนะฮะปกติเราจะเห็นการ์ดต่างๆเนี่ยมันก็คือตัด จาก Exchange เนาะแต่อันนี้เป็นการตัดจาก Web3 อย่าง MetaMask อันนี้น่าสนใจมากๆนะครับซึ่งเป็นการร่วมมือกันสำหรับตัวโปรเจกต์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Compo Secure นะครับนะแล้วก็ BanX นะครับแล้วก็จะเป็นการใช้งานบน Linea นะครับที่เป็น Layer 2 บน Ethereum นะอันนี้น่าสนใจมากสำหรับ move นี้นะเพื่อนๆก่อนหน้านี้ MetaMask ก็มีข่าวที่จับมือกับทาง OKX ในการเปิดตัว OKX Card สำหรับการชำระเงินด้วย Stablecoin ทั่วโลกด้วยนะฮะตอนนี้กระแส Stablecoin เริ่มจะมาเต็มข้อแล้วหรือเปล่านะครับแล้วก็ไม่พอฮะล่าสุด Visa ก็จับมือกับทาง Bridge นะครับเพื่อที่จะเปิดตัว Stablecoin Card เช่นเดียวกันนะฮะโอ้โหมากันเต็มข้อทั้ง Visa ทั้ง Mastercard นะครับซึ่ง Bridge เนี่ยก็เป็นบริษัทที่ถูกทาง Stripe ซื้อไปแหละเนาะเป็นสตาร์ทอัพนะครับที่ทำในเรื่องของ Stablecoin โดยเฉพาะเพื่อนๆน่าจับจ้องเหมือนกันสำหรับมุมนี้นะครับซึ่งบัตรนี้ก็จะช่วยทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถที่จะเอาบัตรนี้ไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้ผ่านทาง Stablecoin สำหรับร้านค้าที่รับ Visa ซึ่งก็ส่วนใหญ่ในโลกอยู่แล้วนะฮะแล้วก็กฎหมาย Stablecoin ล่าสุดดูเหมือนว่าใกล้จะผ่านแล้วนะครับซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะเสร็จก่อนหรือว่าผ่านก่อนในช่วงสิงหาคมนี้นะฮะไม่รู้ว่ากระแสนี้จะเป็นกระแสที่ส่งเสริมให้คริปโตเกิดความคึกคักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่านะสำหรับ Stable Act นะฮะอันนี้ต้องจับจ้องกันให้ดีซึ่งหลายๆคนที่ติดตามก็น่าจะพอรู้อยู่แล้วนะครับว่า Stablecoin ถ้ามันผ่านกฎหมายได้เนี่ยน่าจะส่งผลให้บริษัทใหญ่ๆอย่าง Apple Facebook Google Microsoft มีโอกาสจะหลั่งไหลเข้ามาใช้นะฮะเพราะว่ากฎหมายมันผ่านถูกต้องไหมเดี๋ยวเราลองไปฟังมุมมองจากป่าชาวกันสักนิดหนึ่งนะครับ
There's two bills that are currently being discussed in the House and Senate. The one that's most likely to pass in the next 30 to 60 to 90 days is the stablecoin bill. And then the second one's the market structure bill. Once those two bills pass, Apple, Microsoft, Google, Facebook are going to say, hey, we're crypto people now.
And so they're going to put wallets in their platforms because they can capture an enormous amount of the market. When you add their user bases of 3 billion people.
ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูที่ทาง Morgan Stanley กันบ้างนะครับ เตรียมที่จะเปิด การเทรดคริปโตนะฮะผ่านทาง e-trade ของแพลตฟอร์มของเขานั่นเองนะครับนะซึ่งก็จะให้บริการการเทรด digital asset ในปีนี้นะฮะอันนี้น่าสนเหมือนกันนะฮะสิ่งนี้ถือว่าเป็นการตอกย้ำว่ารายใหญ่ต่างๆ เขามีมุมมองที่บวกกับ digital asset ซึ่งเขาคงจะเห็นตัวอย่างก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับสำหรับ Product ของ BlackRock นะ iShares Bitcoin Trust นะครับเรียกได้ว่าเปิดตัวออกมาเนี่ยถือว่าเป็น ETF ที่เร็วแรงทะลุนรกที่สุดในโลกเลยฮะมีเม็ดเงินที่ไหลเข้าเร็วที่สุดแล้วฮะ สุดยอดจริงๆนะครับสำหรับชาวคริปโตเรานะครับก็ไม่แปลกใจอะไรที่ Morgan Stanley จะเห็นช่องทางนี้ก็จะเปิดตัวด้วยเช่นเดียวกัน คาดว่าปีนี้น่าจะได้เห็นนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูเรื่องดีของ PCE กันบ้างนะครับ หรือว่าดัชนีรายจ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลนะครับ เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าเป็นการลดลงมาจากรอบที่แล้วเนี่ยเยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆ ตัวเลขล่าสุดที่เปิดออกมาเนี่ยอยู่ที่ 2.3 นะครับในช่วงสิ้นเดือนเมษาเนาะ ก่อนหน้านี้อยู่ที่ 2.7 นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเรามองว่าตัวเลขนี้น่าจะส่งผลที่ดีต่อการตัดสินใจของลุงเจอโรม พาวเวลเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าเงินเฟ้อมันสูงขึ้นเนี่ย มันก็จะส่งผลให้ลุงอาจจะไม่ลดดอกตรงแม่หลายคนกังวลนะฮะ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเงินเฟ้อไม่ได้สูงขึ้นนะฮะ ดูเหมือนว่าจะลดลงด้วยซ้ำฮะ หลังจากนี้ลุงจะลดดอกเบี้ยจริงๆแล้วหรือเปล่านะ แล้วก็ถ้าเราดูตอนนี้นะครับ S&P 500 นะฮะ ขึ้นมา 9 วันติดต่อกันนะฮะ ถือว่าเป็นการขึ้น 9 วันติดต่อกัน เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ November 2004 นะครับแม่นะฮะคึกคักจริงๆ ในตอนนี้หลังจากที่ร่วงลงมา หลังจากที่ร่วงลงมาเต็มข้อในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ หลังจากนี้กำลังจะกลับมาแล้วหรือเปล่าต้องจับจ้องกันนะครับ ซึ่งก็ขอให้กลับมาได้จริงๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าตลาดหุ้นสหรัฐกลับมาเนี่ยผมก็ลุ้นอยู่ว่า altcoin คริปโตจะกลับมาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าเราดูนะเพื่อนๆ Ethereum Monthly Return นะฮะ โอ้โห หัวร้อนกันจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นมกราคมกุมภามีนาเมษา 4 เดือนแย่ติดต่อกัน เดือนนี้จะแย่อีกให้มันรู้ไป นี่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวรอดูกัน ทีนี้จะไปดูที่ Fear and Greed Index นะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยที่บ่งบอกว่าไม่แน่ bear market แบบเป็น mini mini เนี่ยนะฮะ อาจจะจบแล้ว หรือว่าอาจจะหลุมแล้วเพื่อนนะ ถ้าเราดูข่าวสารต่างๆที่นำมาแบ่งปันกันนะครับ stablecoin ก็กำลังจะมานะครับ เริ่มมีความคึกคัก ทาง Morgan Stanley ก็กำลังจะมานะครับ รวมถึง PCE ก็ drop ลงไปนะครับนะ S&P ก็เริ่มพัมนะฮะ แล้วก็ถ้าเราดูฮะ Fear and Greed Index ตอนนี้ลงมาต่ำมากๆ แล้วก็ถ้าเราดู Time Frame Week เนาะ Fear and Greed Index อยู่ในเลเวลที่แบบ Extreme Fear เมื่อไหร่ คนกลัวมากๆเมื่อไหร่ มันมีโอกาสจะเป็นหลุม อยู่แล้วฮะ แต่โอเคแหละ เวลาที่เราอยู่ในหลุมเนี่ย มันจะไม่มีเรื่องที่ดีอยู่แล้วถูกต้องไหมมันจะมีเรื่องที่แบบไม่ดีตามที่เราเห็น trade war ต่างๆที่ผ่านมานะฮะ แต่พอมีเรื่องไม่ดี มันก็จะมีเรื่องดี พอมีเรื่องดี เดี๋ยวมันก็มีเรื่องไม่ดี มันก็จะวนไปอย่างนี้เรื่อยๆเพื่อนๆ <laughs> พอมีเรื่องดีมากๆ เดี๋ยวก็โดนเรื่องไม่ดีตบ พอมีเรื่องไม่ดีมากๆ เดี๋ยวก็จะมีเรื่องดีขึ้น มันก็เป็นสิ่งที่วนๆแบบนี้ ซึ่งตลาดก็จะได้ด้วยความกลัวความโลภกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราดูก็ กลัวหนักเมื่อไหร่ กลัวหนักเมื่อไหร่ ก็มักจะพัมได้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราดูแล้วกัน แล้วก็ถ้าเราดู ROI after halving นะครับ ก็ถือว่าตอนนี้ ยัง ต่ำมากๆนะครับนะเส้นสีเขียวตัวนี้ก็คือเราอยู่ณปัจจุบันนะครับ ถ้าเราดูcycle ก่อนหน้านี้เนาะไม่ว่าจะเป็น 2017 2021 เนี่ย ก็คือหลังจากนี้มันต้องไปแล้วนะครับนะ ถ้าเราเปรียบเทียบกับ เวลาเดียวกันหลังจาก halving นะเพื่อนๆ ถ้าเราดูในช่วงตอนปี 2017 เนี่ยคือต้องไปละหลังจากนี้นะฮะ แล้วก็ถ้าดูตอนปี 2021 รอบล่าสุดเนี่ยก็คือกำลังลงอยู่นะสำหรับช่วงนี้นะฮะ แล้วก็ขึ้น รอบเนี้ยมันลงไปแล้ว มันจะว่ายังไงนะครับนะ แต่ถ้ามันจะเป็นไปตาม 2 รอบก่อนอันนี้ก็ คือมัน underperform มากอะนะ รอบนี้มันเละจริงๆนะครับนะ พูดว่าเละก็พูดยากนะเพื่อนบิตคอย96,000ฮะ แต่ความรู้สึกเราแบบไม่จบแล้วเพื่อนเละนะ ก็ถือว่าตลาดมันเก่งมากนะครับนะทำให้คนไม่สนใจทำให้คนกลัวคริปโต ถึงแม้ว่าบิตคอยยังอยู่ที่ 90,000 กว่าฮะ ไม่น่าเชื่อเหมือนกัน แล้วก็ในขณะนี้นะครับ Global M2 นะเพื่อนๆ ทั้งโลกนะฮะอยู่ที่ 111.5 trillion นะเพื่อนๆ เยอะมากๆ แล้วตอนนี้เพิ่ง break all time high ขึ้นไปนะฮะ เบรกไปแล้วครับ หลังจากนี้ Bitcoin จะว่ายังไง ถ้าเราดูนะฮะ เปรียบเทียบกันเนาะพอ Global Liquidity พัม all time high ขึ้นไปเรื่อยๆ เนี่ย Bitcoin ไปนะฮะ แต่สิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือ เราจะเห็นว่าทองคำมันจะไปก่อน อันนี้คือรอบที่แล้วนะ ทองคำไปก่อน Bitcoin ยังไม่ไป ทองคำ pump Bitcoin นิ่ง แต่พอ Global Liquidity all time high เปี้ยง ทองคำเริ่มพัก Bitcoin to the roof รอบนี้ Global Liquidity all time high Bitcoin ยังไม่ไป ทองคำพัมกระจุยกระจาย หลังจากนี้กำลังจะมาหรือเปล่า แล้วก็ถ้าเราดูนะครับ ถือว่า Global M2 มันยังเป็นขาขึ้นแบบเต็มที่อยู่มากๆนะครับ ทั้งโลกนะ คือแข่งกันปริ้นเงินกันทั้งโลกนั่นแหละนะครับนะ ซึ่งก็ดีแหละนะเพื่อนๆ ถ้าเรามี Bitcoin นะครับ มันจะไม่ดีถ้าเรามีเงินสดถูกต้องไหม เพราะว่าเงินสดมันก็เสื่อมมูลค่าลงเรื่อยๆนะครับ เงินเราอยู่เท่าเดิมนั่นแหละ แต่ความสามารถในการซื้อของเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆนะฮะ ของแพงขึ้นต่างๆนะครับนะ ก็ถ้าเราถือเงินสดก็จนลงโดยปริยายนะครับ แล้วถ้าเราดูนะครับย้อนหลังกลับไปเนาะแบบเป็น10 ปีนะครับ จะสังเกตว่าพอตัว global M2 เนี่ยมันเบรกเพื่อนๆ อันนี้ถือว่า พูดเป็นในเชิงของความรู้ในอนาคตเผื่อเอาไปปรับใช้กันได้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เบรกได้นะ ถ้าเราดู เบรกได้และลงมา retest เสมอเลยนะ อันนี้ก็แปลกๆดีเหมือนกันนะฮะ ตัว M2 มีการ retest ด้วยนะเพื่อนๆ retest break retest break รอบนี้ retest ไปแล้วนะ retest จบแล้ว ตอนนี้ก็คือเตรียมพัมแบบ 2 รอบก่อนๆหรือเปล่า ตอนในช่วง 2016 เนี่ยขึ้นมาติดต่อกันประมาณสัก 400 วัน 400 วันนะ ดูบิตคอยน์ฮะ ขึ้นจาก 600 ไปเป็นหมื่นอ่ะ อันนี้ไม่ต้องพูดกันนะฮะ อันนี้คือขึ้นแบบบ้ามากนะฮะ รอบที่ 2 ตอนปี 2020 เบรกเปี้ยงขึ้นมาติดต่อกัน 600 วัน โอ้โห นานมากนะฮะ รอบนี้เบรกเปี้ยงย่อแล้ว รอบนี้ Global M2 เพิ่งขึ้นมาแค่ 120 130 วันเท่านั้นเองนะครับ เฮ้ย ถ้าหลังจากนี้มันจะขึ้นแบบอย่างต่างๆปีนึงอ่ะสมมตินะ อันเนี้ยปีนึงเราเห็นรอบเนี้ยเร็วมากนะ ปีเดียวนะ ถ้าเราดูรอบกันก่อนเนี่ยคือแบบมันขึ้นมาแบบโอ้โห พันวันเพื่อนๆ รอบเนี้ย300 400 วันเร็วมากนะ อันนี้600 วันนะ คือถ้าสักปีหนึ่งอะถ้าสักปีหนึ่งจะไปเท่าไหร่ บิตคอยจะไปเท่าไหร่ แหมน่าลุ้นเหมือนกัน แล้วก็ถ้าเราดูนะครับ ทองคำก็ตอนนี้พีคมากเนาะ จะพักตัวแล้วหรือเปล่า ถ้าทองคำพักตัว เดี๋ยวต้องรอดูว่าบิตคอยจะเป็นยังไง แต่ที่แน่ ทองคำพักตัวบิตคอยพัมทองคำพักตัวบิตคอยพัมทองคำจะพักตัวหรือเปล่าบิตคอยจะพัมหรือไม่ อันนี้ก็ต้องจับจ้องกันนะครับ แล้วก็หากใครนะครับต้องการ support ช่วงนี้สามารถกดปุ่มจอยในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับ เพียงวันละ 15 บาทเท่านั้นนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์อย่าลืมเข้าไปใน Discord ดูกราฟต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้มีเป็นเท่านี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ